ไหนห่มผ้าสิ ดึงผ้าขึ้นมาห่มสิ กำลังรออะไรอยู่
เนาะ
เยลลี่เงาะเหรอเดี๋ยวป๊าไปหยิบมาให้นะ รอแป๊บนึงนะครับ โอเคไหม
เอ๊ะ
โอเค ลูกบังเกิดเกล้า ป๊าทำ เยลลี่เงาะไว้ให้มัน
ออกไปเองเอง
อืมนี่เปล่าที่รออยู่อ่ะ
สอง
ใช่ป่ะ
สี่
<laughs>
ห้า
เออ
สี่
เออเงาะไงสีแดง
เอา
อ่าเดี๋ยวป้าป้อนนะ
ปันเอง ตัดปัน
ป้าป้อนได้ไหม มา อ่ะ เอามา แฮปปี้ไหม
ไหนใหญ่
หืม
ไหนใหญ่
เงาะใหญ่เหรอ
เอา
ได้ ค่อยๆกินนะ
เพื่อจ้า
กินช้าๆ ได้
จงสอน
อากงสอนเหรออ่าแล้วป๊าป๊าสอนอะไรบ้าง
สันนุษ
สอนรถเหรออ่า สอนว่าไง เวลา
JaJa
ช้าๆ เวลาถอยหลังต้องทำไม ต้องนั่ง
นั่งแบบนี้
ใช่นั่งแบบนี้
ไม่โดนวันนี้นะโดน
อุ้ย อุ้ย นี่นี่นี่หล่อนหล่อนนี่อุ้ย เก็บเข้ามาแล้ว นี่นี่นี่เก็บเข้ามา อันนี้เอามา อืม
อ้าว
หืม
มันติดคอ
มันติดคอเหรอ ไปกิน
อ้าว
ไปกินห้องครัวไปน้ำอ่ะ ไปกินไป
อ้าว
ไปกินห้องครัวไป
อืม
ไปด้วยกันไป
โอเค โอ้โห
ไปกินห้องครัวไหม ไป ไป ไป
เอาเลย
อันนี้กินไม่ได้
เอาได้เลย เอา ลองชิม
ลองชิมเหรอ
เอา
อ่ะ เป็นไง กินได้ไหม
อื มใหญ่
ของแข็ง เป็นไง
ตัดได้แล้ว
กัดได้เหรอ แล้วอร่อยไหมไม่อร่อย
อร่อย
อร่อยด้วยเหรอ กัดได้เหรอมันไม่แข็งนะลูก แข็งเปล่า ระวังฟันหลุดออกมา
ไม่เอา
อ่าป๊าบอกแล้วไม่อร่อยใช่ไหม ไป ห้องครัวไป